บอกถอยหลังได้ปะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่วัดอะไรนะ
บ้านไร่
วัดบ้านไร่นะฮะ สวัสดีครับ มาคุยกันครับทุกคน วันนี้แต่งหน้าเองด้วย เพราะว่าไม่ได้ไปบริษัทฮะ เฮ้ยเปิดดิ เปิด
ก็เปิดเลยนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันสว่างกว่านี้ <coughs> ไม่มันสว่างกว่านี้เมื่อกี้อ่ะ
ก็มีอันนี้ก็เปิดหมดแล้วนะอ่ะ ดู
เมื่อกี้มันสว่างมันแบบ สว่างเลยปิดปิดอื่นแล้วเปิดสองดวงเออ เออนี่แหละ วันนี้ทุกคนครับเข้ามาแล้วผมมาแต่งหน้าให้ดูครับงานนี้แต่งเองด้วย เอ้า
อ่ะเป็นเองนะ
เปิดเปิดใหม่เลยเปิดให้หมดเลย เปิดใหม่หมดเลย เปิดสีก็ได้ สีอ่ะ เออมาแค่นี้ก็ได้อืม
เห็นปะ
เห็นเห็น
ดู
สวัสดีครับ <coughs> เล่นที่ไหนครับวันนี้ วันนี้ผมอยู่ที่อืม
วัดบ้านไร่
อะไร วัดไร่ลำปางครับ
เออ
วันนี้วัดไร่ลำปางหลงรอบที่ร้อยจริงหรือเปล่าฮะเนี่ย มีกระจกไหม เฟรมยืมไฟมั่งหน่อย
หืม
ยืมไฟหน่อย ไฟสองหน้า
ทำไมมันไม่จับ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใครอยู่นานผมจะรักมากเลยไม่ใช่ไฟโทรศัพท์
แบบ
แฟลชอะ อ๋ออ๋ออ๋อ
พอเปล่าแบบเดี๋ยวใช่ปะ
แป๊บเดียวพอดิ เออไงนะ
เห็นไหมหรอ
เห็นดิ สวัสดีทุกคนครับ <coughs> สวัสดีทุกมืดจังแต่งหน้าได้เหรอ ผมใช้แสงนิดเดียวฮะ
นี่ใช้ซองนี้ปะ ใช้ซองแผ่นเมื่อกี้นี่ปะใช่ปะ
สวัสดีร้อยยี่สิบคนครับ ทุกคนครับช่วงเนี้ยทุกคนอยู่บ้านกันปะ อยู่บ้านกันใช่ไหมฮะ ทุกคนว่างๆอ่ะ ทุกคนฝากติดตามทาง Workpoint ด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะมีผลงานออกมาเร็วๆนี้นะ ทางช่อง Workpoint เป็นรายการซิทคอมนะฮะ วันที่สิบมกรา เออรายการ รายการซิทคอมนะครับทาง Workpoint ทุกวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์นะทุกคน ทำอะไรพ่อ สวัสดีทุกคนด้วยครับรอติดตามโอเคครับ
เทปสายปลั๊ก ของหนูอะของหนูอะ เดี๋ยวลืม
ช่วงนี้นะครับทุกคนก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะ ทำอะไรก็ระวังด้วยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนแบบ เป็นกันแค่นิดเดียวแต่ต่อแบบเป็นต่อต่อต่อกันแบบได้ ได้เยอะมากเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนแบบดูแลสุขภาพกันนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลย ทำอะไรให้ระวังด้วย อันตรายมากตอนนี้ ตอนแรกผมคิดว่างานจะยกเลิกไง ตัวจริงน่าใสมากขอบคุณครับน้อง สวัสดีร้อยสามสิบเอ็ดคนครับ สวัสดีแม่แม่ทุกคนด้วยนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ งานเริ่มกี่โมงครับ สี่ทุ่มได้พี่ เอาเอาลงรถลงรถเลย
มันโล่งดิ
ตอนนี้ผมลง ไอ้ตัวปิดสิวนะ มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉัน ยอม อืม ไม่บอกเสียงเขา สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่เป็นเพื่อนผมด้วยนะทุกคน กระปุกแป้งหายไปไหน อะไรมันหลุดวะเนี่ย
พอตั้งป้ายปะ
กินข้าวอย่างครับทุกคน จนได้
แล้ว อ่าพี่ลุงบอกว่าพี่ซันแต่งตัวเสร็จแล้วให้ไปกราบเจ้าวาดด้วย แล้วก็ไปโชว์ตัวที่กองอำนวยการครับ
ได้ครับ ครับได้ครับผม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะ เหงาที่ท่าอยู่บ้านอะ มันง่ายเกินไปใช่ไหมที่ฉันยอม ไม่ได้ไลท์ดัง แสงไม่ได้ด้วย ใช่นะโต้ครับสวัสดี พี่กล้วยด้วยนะ สวัสดีทุกคนนะครับ <coughs> สวัสดีทุกคนนะฮะทั่วถึงเลย คิดถึงเจอกันเมื่อไหร่กันจ๊ะ รอเชียร์กันครับผม พี่นนท์นะดีครับพี่ พี่เปิดไม่ได้
อะไรอะ
ไฟ
อะไรเปิดเปิดอยู่นะ แล้วเปิดอะไรเนี่ย อ๋อแสดงว่ามันช็อตนะดิแป๊บนึง
สวัสดีครูเอกครับครูสวัสดีครับ อืมได้ละ แล้วก็ชาร์จในฟิล์ม
เจมมาติดชาร์จไปบ้าง เจมชาร์จวะชาร์จ
เรียก แม่แม่นะ
ฮะ
แม่นะ
แม่
อืม แม่มา
เดินไปเดิน เอง
สวัสดีทุกคนครับ
อยู่ไหนติดซันจะบ้านหลวงพ่อ เราอยู่ไหน
เมื่อกี้เห็นแม่อยู่แถวนี้
อยู่ที่รถไงมันมาแต่งตัวแล้ว เออหลวงพ่อเรียกซัน เดี๋ยวซันจะไปหาหลวงพ่อ
อืม อืม
อ้าวไม่แต่งหน้าเลย
บอกมาไอ้นี่หน่อย ดัง
แล้วเนี่ยมาให้ตามอยู่เนี่ย
เมื่อกี้แม่ก็ยืนตรงรถอยู่แป๊บเดียว ผมจริงน่าจะเล่นเรียกคุณแล้ว
ไม่แต่จริงๆเราก็ใส่แมสใส่แมสแล้วไง เวบอกชอบการหาลิฟต์ ใช่โคลิฟต์หายากครับ เดี๋ยวผมต้องไปกราบหลวงพ่อนะครับ พิธีกรมวยการ ไลฟ์หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกลับห้องกับสันไม่ความเหมือนกัน
ไลฟ์หน่อยหนูไลฟ์เข้ม <coughs>
นั่งอยู่นั่นน่ะ
อ่ะแป๊บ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 
หันให้
แม่ออก
เดี๋ยวก่อนนะ
ดันมาข้างในได้ไหม
ลบมา
หาไปแล้วเหรอ
เอาหมดแล้วแค่นั้น แกลบเข้ม
ไม่ได้หมดเลยต้อง
พร้อมยังพร้อมยังง่วงง่วงก็ต้องนอนก่อน
นี่เฮียนไปซะ ลงเฟซเองนะต้องลงเฟซ แต่โยกมายิ้มซะ
อยู่ๆก็มาไว้ใจ โอ้โอ้โอ้ใจกับฉัน มาออนมาอ้อนอย่างนั้นฉันรู้ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ เปิดมาก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า
เราจะนั่งตรงเนี้ยไปไหนอะ
ทำเป็นมายิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ เมื่อทำแบบนี้ยิ่งไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นเธอดูพอรู้ทันเธอมีแผนการ แววตามันฟ้อง
มอง ฉันรู้นะ
รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่ เปิดมาก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า
ทำแล้ว
ทำเป็นไม่ยิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ
พอแล้ว เอารีบรีบ
เมื่อทำแบบนี้ไม่น่าไว้ใจเธอต้อง อะไรจากฉันเท่าที่เห็นฉันก็พอรู้ทันเธอมีแผนการ แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่
โต๊ะดับเลยโต๊ะ
รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่
พ่อ
นาย
แอลเอา
บอกให้ลุงโต้งดับ
แววตา
แอลกอฮอล์
รถเลย
มีเล่ห์ใน
แอลกอฮอล์ในกระเป๋าหน่อย
หัวใจ
ดับเลย
คิดอะไรอยู่
ยาดมใส่เป๋าด้วยน่ะนั่นน่ะวางน่ะยาดมปะ ยาดมน่ะเป็นขวดน่ะ ใส่เป๋าไปเลย สวัสดีพี่ชายด้วยพี่แนน สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ
พระครัวมีไหมบารมีของครัว จะเป็น
ตอนแรกผมคิดว่าจะยกเลิกงานหมดแล้วก็เหลือของงานทางกำแพงเพชรอะแต่ก็ปลอดภัยมากเลยนะ
จะเป็น
เขาตรวจแมสทุกคนในรถเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่
ของ ที่นี่ไม่มีมาขาย
กองอำนวยการก่อนนะครับ
หรือว่าคนดูคนไหนที่ว่าคิดว่าที่บ้านไม่มีอันนี้เดี๋ยวมาจดที่วัดไว้นะ
ต้องถือให้หน่อย
วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีสั่งจองไปทางวัดก็ได้นะค่าจะตกสองร้อยบาท
ถ่ายกล้องอันนั้นไง คือถ่ายอย่างเงี้ย
ตรงนี้ไม่มีมาขาย
กลับกลับก็ได้
ต่อให้คุณมีเงินหมื่นต่อให้คุณมีเงินแสนคุณโยนมากองตรงนี้ผมก็ไม่ขายคุณ ถ้าผมขายได้ผมไม่ขายนะตลาดที่สำโรงเจขายให้เป็นร้อย
นั่นนี่รอพ่อ
ผมก็ขายคนละพันห้าก็แย่งกันหัวที่หัวตับทำไมผมต้องพูด
พ่อบอกให้พาไป
คนล่ะ
พ่อบอกให้ไปเลย
ผมไม่นะครับคนที่มีชื่อว่าคนถึงเวลาจะรวยไม่ได้มีรถประเทศนะครับ คุณทำงานกันมากี่ปีผมถามคุณแค่นี้นะคุณมีอะไรจะเรียก
นายถ่ายดิ ถือไว้ เดี๋ยวกู
คนสมัยก่อนสอนลูกสอนหลานว่ายังไงรู้ไหม เขาบอกขยันนะลูกนะจะรวยจริงไหม แล้วคุณขยันมากี่ปีแล้วครับคุณรวยกันหรือยัง คุณลองเปลี่ยนความคิดตัวเองสมัยนะ หาวัตถุมงคลมาแขวนคอ และคุณจะหมดหนี้หมดสินคุณจะมีอยู่มีกินอ่ะด้านนี้ผมขอให้โชคดีกันทุกคนและกันผมไม่ดึงคนที่ไม่เชื่อนะเพราะบอกแล้วไงงูกดดูได้ทางเลขอะไรลืมอย่ามาถามผมมาล่างทั้งหมดอ่ะขอทุกคนโชคดีแล้วกันขอให้ ครับผมจะ
เราจะไปไหว้แล้วเรา
ท่าน
เราจะเหรียญก็ได้แบงค์ได้นะละหนึ่งร้อยบาทได้เจ้าไข่
เลขอะไรไม่ตาม
องค์นะโยมนะ
เรื่องผมว่า
นะกระซิบบอกเดี๋ยวจะบอกว่ามีบอกแล้ว
อยากมีบูชาแขวนคอพี่น้องเองครับ
นะนี่นะเอาใส่โยมสร้างโบสถ์ซะก่อนนี่โบสถ์ของเราแล้วเนาะสุจินังวัตเมธานัง ปัจจัยทานังอาสวัคยวหังนิพานังเมโห ตุนะนี่นะขอบคุณอนุโมทนาบุญใส่นะโยมสร้างโบสถ์กันเสียก่อนธนาคาร สร้างโบสถ์กันเสียก่อนนะ วันนี้ญาติโยมสาธุชนคนใจดี สาธุชนคนใจบุญ ใครลุงเหรอ ฮะ อยู่ด้านบนโน้นตรงหน้ากุฏิลุงเออเอาเอามาตรงนี้ได้เนอะ จะได้มาโชว์ให้สักน้อยหนึ่งพ่อคุณ นะโอ้ใช่ไหมใช่ไหมโยมใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวเก็บแบงค์ร้อยเอาไว้ให้ลูกละหนึ่งร้อยบาท นะถ่ายเฟซถ่ายไลน์หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ใจดีสร้างโบสถ์วัด นะมาแล้วโยมนักร้องรับเชิญกำลังไปหาผู้จัดการนะนี่ไปกราบนะเจ้าเจ้าวาด นะให้เจ้าวาดได้ลูบหัวว่าปลัดธีรพล
ครับ
นะสุทธิประภาสุทธิประภาโส
แมสอะไร
นะนี่ที่ประดิษฐ์สงฆ์ของวัดไร่ลำปาง
อย่าเพิ่งส่องพระ
ไหมใช่ก็ลองให้มาดูว่าโยมจะจำกันได้ไหม อ้าวเขาจำได้แล้วลูกเกดเข้ารถนะไว้ร้องทีเดียว นะนี่นะก็ขอบคุณอนุโมทนาบุญใส่เลยโยมใครใส่แบงค์ร้อยบอกด้วย นะนี่เจ้าไข่โยมหนึ่งร้อยบาทอยากจะแจกใจจะขาดมีโอกาสรับไว้เถิดเกิดกุศลนะโยมนะ
สวัสดีครับ เขาดูแลเรื่องความปลอดภัยดีมากเลยครับทุกคน
เพื่อวันที่หนึ่งมีความสุขร้นทั้งนะโอ้โหโยมมาแล้วชื่นใจ
เรื่องความปลอดภัยที่หนึ่งเลยที่นี่นะครับเพราะว่า
ตันไมทองคำนะเขารู้แล้วเมื่อกี้ท่าน ผู้จัดการเขารู้แล้วมาทีหลังเขารู้หมดแล้วแฟนคลับนะ เออ กำลังกราบเจ้าวาดกันเลยมาตรงนี้เลยลูกนะกราบเจ้าวาดแล้ว เออเขาเรียกว่าเดี๋ยวมาร้องพ่อครูให้หลวงตาฟังหน่อย
เดี๋ยวเราไลฟ์ต่อที่หลังแล้วครับ
นะ ชื่นใจนะนี่นะโดยการสร้างสรรค์
เดี๋ยวผมขออนุญาตทำเวลาแป๊บ